สบายดีมือนี้เขาจะมาสอนวิธีการใส้สูตรทับอิให้ทุกคนเข้าสู่ระบบเมื่อเข้าห้องหน,น้าต่างนี้แล้วให้ทุกคนเื่อนลงไปเมื่อเรียนลงมาแล้วให้ทุกคนสังเกตด้านซ้ายมือจะมีเขียนเซว่าสูตรบาคาร่าบอกได้เลยสูตรทางเว็บของเราแตกดุแน่นอนเมื่อเข้าห้องน,น้นนี้แล้วมันก็นจะมีสูตรคาสิโนสูตรสลอ็อตสูตรไฮโลสูตรบาน ถ้าทุกคนสนใจสูตรใด,ดให้ทุกคนกดไปที่สูตรนั้นเลยแต่มื้อนี้เขาจะมาสาธิตสูตรสล็อตกันเมื่อเข้าหหน้าน,นี้แล้วให้ทุกคนกดไปที่สลอ็อตในนี่ก็จะมีค่ายเกยมหลากหลายให้ทุกคนมาเบิรนสูตรน้วกันแต่มื้อนี้เขาจะมาแนะนําสูตรของ PG เมือ่อมาเข้าหน,าน,น้านี้ให้ทุกคนกดส่วาโบโบไซลิงเกมเมื่อเข้าหัวหน้าน,นี้แล้ว ทุกคนล้อถาสูตรคำนวณเพราะว่าสูตรของพวกเขาคำนวณตามช่วงเวลาที่เขาเข้าเล่นเมื่อสูตรคำนวณแ,แล้วแล้วก็จะมีอัตราเปอร์เซ็นต์การชนะขึ้นใหุ้ทุกคนเลือกเบิ่งอัตราชนะของแต่ละเกมได้เลยถ้าหากเกมใดมีอัตราชนะหลายแล้วเข้าไปเล่นเกมนั้นได้เลยเจ้ามาว่าตอนนี้ก็ได้สินสุดการแนะนำแล้วทั้งเอาขอ,ขอ,ขอฝากเวฟฟีฟ่าลาวดอทคอมไว้นำ้อเจ้า เป็นเว็บแท้ใจแท้ายจ,จริง